มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
ที่ เริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานนั้นด้วย
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ถึง วันแตกสลีายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้ เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดหวัง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งีทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้ง ไปแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกข กิริยา
ความสุขโชคดี
ทำกายจนร่องรอยร่องรอยสุขสันเวทนา
จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเส ติ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเวียน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
วาน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ได้ผ่าน
ย่อมนำความสุขมาให้
สงสาร
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ย่อนลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
ลง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน พระธรรมคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ทรงแสดงไว้ วัตถุประสงค์เพื่อแก้ความทุกข์เพื่อกำจัดความทุกข์เพื่อเป็นเครื่องมือในการแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา เรียกว่า ใช้ได้ทุกขณะทุกเวลา ใช้ได้ทุกขณะทุกเวลาแล้วก็เป็นประโยชน์ ในการ แก้ไขปัญหาชีวิตของเราปัญหาก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นแหละ และก็ แก้ได้อย่างเด็ดขาดด้วยนะ การแก้ปัญหาได้สำเร็จเสร็จสิ้นนี่ท่านเรียกว่าวิมุตติ วิมุตติคือความหลุดพ้น จากปัญหาหรือจากความทุกข์อันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของเราชาวพุทธ วิมุตติของแต่ละท่านแต่ละคนนี่ก็มีหลายระดับ ปัญหาธรรมดาธรรมดาที่เราแก้ไขได้นี่ก็เป็นวิมุตติอย่างหนึ่งเหมือนกันก็หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เราเป็นอยู่มีอยู่ นะเพราะฉะนั้นพระคุณของพระธรรมนี่ จึงเรียกว่าเป็นไปเพื่อ เพื่อยกเราให้หลุดพ้นจากปัญหาจากความทุกข์ต่างๆ ขอให้เราทั้งหลายได้ศึกษาได้ปฏิบัติ ได้นำหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก ให้สมกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ตรัสรู้ได้ใช้เวลาในการค้นคว้าหาหลักธรรม เหล่านี้ มาให้เพื่อดับความทุกข์เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตของเราจริงๆนะอย่าไปใช้วิธีอื่นในการแก้ไขปัญหาเลย ใช้ธรรมโอสถนี่แหละ นะทำไมหลวงตาถึงพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าในปัจจุบัน มีคนที่ แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการต่างๆที่ ไม่ถูกต้องนะและก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองได้ เช่นมีความทุกข์มากๆในการดำรงชีวิต เรื่องความ ลำบากในชีวิตก็ไปแก้ไขด้วยการดื่มเหล้าเมายา ไปเสพสิ่งเสพติดของมึนเมาต่างๆทำให้ชีวิต จมลงไปอีกหรือไม่มีเงินก็ไปหยิบ ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะ ไปใช้จ่ายได้ หรือบางทีครั้งบางทีก็ฆ่าตัวตายโดดน้ำตายผูกคอตาย มีเยอะแยะเลย หรือว่าบางทีความทุกข์เกิดจากการพลัดพรากลำบากจากการพลัดพรากจากบุคคลที่รักจากบุคคล ที่พอใจของเราที่ล้มหายตายจากไปนี่ เราก็มานอนโศกนอนเศร้าอยู่ นะแต่ก็อาศัยกาลเวลาทำให้ความทุกข์นั้น ผ่อนคลายไปได้แต่มันก็ไม่ใช่วิธีที่เราได้แก้ปัญหาในชีวิตของเรา นะเพราะฉะนั้นต้องพยายามเอาหลักธรรมคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมาแก้ให้ได้นะ เพราะ พระพุทธองค์ได้แสดง คุณของพระธรรมไว้ในบทธรรมคุณไว้ ที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยนำมาสวดอยู่ว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นธรรมอัน พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ดีทุกอย่างเลยนะตรัสไว้ดีเรียบร้อย ไม่มีขาดตกบกพร่อง ตั้ง 2,000 กว่าปีก็ยังดีตลอด สั้นทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล นะเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาพิสูจน์ดูเถิด โอปนยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่จิตใส่ใจตัวเอง ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิอันวินยูชนอันผู้มีสติมีปัญญา พึงรู้ได้เฉพาะตน พึงรู้ได้เฉพาะตนนี่หมายถึงว่าเวลาเรานำหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติ เราได้รับผลแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าพระธรรมนั้นดีอย่างไรเหมือนเรากินผลไม้ มีคนเอาลูกแอปเปิ้ลหวานหวานหอมหอม นะอร่อยอร่อยลูกใหญ่ๆมาให้เรากินเราก็รู้ว่า ผลไม้นี่มันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆนะมันอร่อยมากเลยอะไรนี่ เพราะว่ามีแต่คนมาบอกเราว่ามันอร่อยอร่อยเราไม่ลองกินดูเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาความทุกข์ต่างๆนี่เราควรใช้ปัญญาของพระพุทธเจ้า หลักในการแก้ไขปัญหาชีวิตของคนเรานะเวลามีความทุกข์ ความทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ มันเกิดขึ้นในจิตในใจแล้วเราแล้วเนี่ยให้เราพิจารณาว่า ความทุกข์นั้นมีอยู่จริงในจิตใจของเรามันเกิดขึ้นในจิตใจนะ ถึงจะมาทางไหนก็แล้วแต่ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันก็มาอยู่ที่ใจนะมันจะมารวมอยู่ที่ใจมันไม่ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับคนเราเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ที่แขนขา ไม่ได้ไปอยู่ที่ผมนะไม่ได้ไปอยู่ที่ตาบางทีเราคิดว่ามันอยู่ที่ตาเพราะตานี่แหละไปดู ไปเห็นมันถึงเกิดความทุกข์ขึ้นเอามีดมาแทงตาเลย ไม่ใช่เพราะหูนี่แหละ ไปได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่ดี เข้าทำให้เราได้เกิดความทุกข์เอามาเก็บคิดอัดอั้นตันใจเอามีดมาแทงหูนี่ มันก็ไม่ถูก อันนั้นมันเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดเฉยๆแต่ว่าความทุกข์เนี่ยมันมาอยู่ในใจ มาอยู่ในใจเราปกติใจเรามันก็ไม่มีความทุกข์หรอกเป็นใจธรรมชาติของใจในสะอาดหมดจด บริสุทธิ์ซึ่งแตกต่างจากกายกายนี่ธรรมชาติของกายสกปรก สกปรกยังไงเอามันสกปรกเราถึงต้องอาบน้ำชำระร่างกายทุกวัน เอาเครื่องสำอางมาทา มาเอาเครื่องอบเครื่องหอม มาใส่ให้มันหอมนะเพราะว่าธรรมชาติของมันเนี่ยมันสกปรกเหงื่อใครไหลย้อยเต็มไปด้วยของสกปรก ยิ่งข้างในของเราเนี่ยยิ่งสกปรกมากมายของเน่าของเหม็น เป็นที่รวมของป่าช้าล่ะในร่างกายของเรา ส่วนจิตใจนี่เป็นธรรมชาติสะอาดเป็นธรรมชาติมาสะอาดดั้งเดิม ของจิตใจเรานี่ เหมือนจิตใจของเด็กน้อยๆเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยยังไม่มีอะไร ให้คิดยังไม่มีความทุกข์อะไรก็ สบายสบาย ไม่มีความทุกข์เดือดร้อนมีความสุขสบายอย่างเดียวนี่ก็เป็นใจที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ แต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต ความทุกข์มันก็เกิดมีขึ้นทีนี้เราก็ต้องหาวิธีแก้ละ วิธีแก้เราไม่ต้องไปแก้ที่อย่างอื่นที่ตัวของเรานี่แหละ ความทุกข์ความสุขอยู่ในตัวของเรา อยู่ใน ร่างกายอยู่ในชีวิตของเราที่ยาววาหนาคืบกว้างศอกนี่แหละไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนหรอก ยาววาหนาคืบกว้างศอก ลองวัดดูก็ได้เนี่ย ร่างกายของเรานี่ยาววาไม่เกินวาหรอกแต่ละท่านแต่ละคน ยาววาหนาคืบลองคืบดู กว้างศอกหนึ่งยาววาหนาคืบกว้างศอกค้นดูนะ ว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรเมื่อเราค้นหาดูโรคโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถ้าเรารู้จักโรคเราก็ไปหาหมอ ตรวจรักษาให้หายได้ แต่ถ้า เราไม่รู้จักโรค เราไม่รู้จักโรคแล้วไปหาคนที่ไม่ใช่หมอ เขาก็แนะนำไม่ถูกต้องก็กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายนะอันนั้นโรคทางกาย โรคทางใจก็เช่นเดียวกันแล้วก็ค้นหา นะใช้ปัญญาของเรานี่แหละค้นหา เราอย่าไปโทษอะไรอย่าไปโทษคนอื่น อย่าไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไปโทษ คนนั้นคนนี้มาทำให้เรานะความทุกข์มันเกิดขึ้นมันมีสาเหตุนะมีสาเหตุแน่นอนมันไม่ได้เกิดขึ้นจากอย่างอื่น เหมือนกับรถชนกันเนี่ย รถชนกันรถสองคันมาชนกันเนี่ยมันก็มีสาเหตุ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันก็มาชนกันโดยบังเอิญเราจะว่าอย่างโอ้ยโดยบังเอิญขับไม่ดูตาม้าตาเรือบังเอิญมาชนกันปั้งเลยตายทั้งสองข้าง ถ้าเราพิจารณาดูสาเหตุจริงๆเนื่อง หลับหรือเปล่าหลับในหรือหลับนอก เมายาบ้าหรือเปล่าเมาเหล้าเมายาหรือเปล่าแล้วก็ค่อยมาขับรถอย่างนี้ ให้พิจารณาดูสาเหตุแล้วก็แก้ที่สาเหตุนั้น แก้สาเหตุนั้นได้ก็คือดับความทุกข์แก้ปัญหาได้สิ้นเชิง อย่าไปบนบานศาลกล่าวนะหลายท่านหลายคนเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่แทนที่จะ ไปหาหมอที่เขารักษาโรค กลับไปหาหมอดูนะกลับไปหาหมอดูหรือหมอผีอย่างนี้ถ้าไปหาหมอผีนี่หมอผีก็จะบอกว่า เพราะผีนะเพราะผีอยากได้นั่นอยากได้นี่นะ เพราะผีอยากกินอาหารนะอาหารจากเป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่เอามา ตั้งให้ตั้งศาลให้ไปถวาย สังฆทานที่โน่นที่นี่7 วัด 9 วัดก็ว่าไปนี่คือเราทำภายนอกทำไม่ถูกที่เกาไม่ถูกที่มันก็ไม่หายคัน เราคันอยู่ที่ขาแต่ว่าเราไป รักษาอยู่ที่แข้งมันก็ไม่ถูก ไปเกาอยู่ที่แข้งเกาไม่ถูกที่ เพราะฉะนั้นต้องรักษาอยู่ที่ใจเราค้นหาอยู่ในใจเราความทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากอะไร ทำไมเราถึงเป็นหนี้เป็นสินเยอะเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นหนี้เป็นสิน ทำไมถึงเป็นหนี้เป็นสินเยอะมันมีความทุกข์ลำบากเหลือเกินนะแล้วก็ค้นหาอ๋อที่เป็นหนี้พอไปเยอะไปกู้เขามานะไปกู้มาแล้วก็ไม่ขยันทำงานทำการไม่มีรายได้อะไรก็เลยไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้เขา ดอกก็เพิ่มพูนทวีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กู้มานี่เราไม่ได้เอาไปลงทุนให้เกิดงอกงามขึ้นมาแต่เราเอาไปซื้อเหล้ากินเราเอาไปซื้อหวยคิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะจะเอา30 ล้าน90 ล้านนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้นะมีแต่หมดไปหมดไปสิ้นไป มันก็เลยเป็นหนี้เป็นสินเราก็ต้องตัดปัญหาซะเห็นสาเหตุเห็นต้นตอเข้ามาแล้วเอาตัดเรื่องดื่มเหล้าเมายาตัดเรื่องไปเล่นการพนันต่างๆออกไปนี่แล้วก็ขยันทำงานหางานทำ หางานทำเราก็จะมีรายได้ ค่อยๆทำไปตามความสามารถของเรา ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บอยากจะได้ 40,000 50,000 เดือนละ 40,000 50,000 มันไม่ได้ตามที่เราคิดตามที่เราหวังนะคิดได้แต่ว่ามันไม่ได้ตามที่เราคิดหวังได้แต่ไม่ได้ตามที่เราหวัง เราก็ฝันไปนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าอยู่กับความฝันจงตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาแก้ปัญหา ชีวิตของเรานะต้องเป็นคนตื่นตัวว่องไวก้าวหน้า ทำงานแข่งกับเวลาพัฒนาตัวเองให้ดีเสมอเถิดเนี่ยต้องปลุกตัวเองให้อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนี่คือการวิธีแก้ปัญหาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราคิดไม่ได้ ถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเราจะทำยังไงเนี่ย เราก็ต้องไปหาผู้รู้ไปหาบัณฑิตไปหาพระที่เราเคารพนับถือครูบาอาจารย์นะอย่าไปหาพระหมอดูอย่าไปหาพระหมอผี นะให้เราไปหาพระที่เป็นบัณฑิตท่านก็จะชี้แนะทางธรรมให้กับเราเพราะว่าชาวพุทธของเรานี่มีหลักที่เราจะต้องยึดถืออยู่คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เรายึดพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำนะพระธรรมเป็นแผนที่พระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงในการเดินทางเมื่อเรามีปัญหาเกิดขึ้นเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคือสติปัญญามันถูกปิดถูกกั้นด้วยอำนาจกิเลสด้วยอำนาจโมหะเนี่ยเราคิดไม่ออกเอ๊ะทำยังไงดีปรึกษาหารือ ไปหา supervisor ไปหา supervisor ทางการศึกษานี่เขายังมีศึกษานิเทศคอยให้คำปรึกษาหารือ ในการจัดการศึกษาว่าจะวางแผนยังไงจะทำยังไงอะไรยังไงจะประกันคุณภาพภายในภายนอกอย่างไร อันนี้ก็เช่นเดียวกันชีวิตของเรานี่เมื่อเรามีปัญหาเกิดขึ้นเราก็ต้องไปปรึกษาไปปรึกษาใครปรึกษา supervisor มั้ง พระที่จะเป็นผู้ให้คำแนะนำกับเราเป็นพระที่มีภูมิรู้ภูมิธรรม อย่าไปหาพระที่เป็นมีผลิตเครื่องรางของขลังนะเดี๋ยวท่านก็จะเอา น้ำมนต์ให้เราเอาด้ายผูกข้อมือผูกคอเอาเหรียญรูปอะไรต่างๆให้เรา ต้องเอาพระธรรมคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นแผนที่เป็นเครื่องมือในการแก้ เราอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำแล้วก็ต้องเอาพระธรรมนี่แหละเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาชีวิตของเราเราจะเอาธรรมะข้อไหนข้อไหนท่านก็จะแนะนำละ นะเพราะว่า สิ่งต่างๆปัญหาต่างๆนี่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วนี่คือความทุกข์มันเกิดขึ้นความทุกข์คือปัญหามันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย เราจะย้อนไปหาอดีตที่ผ่านมามันไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องแก้ในปัจจุบันที่มันกำลังมีอยู่เป็นอยู่ หาวิธีแก้พระท่านก็จะแนะนำ ให้ทำใจให้ปล่อยวางให้เอาหลักธรรมข้อไหนมาพัฒนาชีวิตชีวิตถึงจะดีงามขึ้นเมื่อเราได้หลักแล้วนี่แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะเราต้องนำไปประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ฟังเฉยๆต้องนำไปประพฤติปฏิบัติไปพัฒนา เราก็จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นได้ นะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์คือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลย ปัญหาส่วนตัวปัญหาความรักปัญหาครอบครัว ปัญหาเศรษฐกิจการบ้านการเมืองสังคมทุกอย่างแหละ อย่างทุกวันนี้ที่เขากำลังรบกันเนี่ย รบกันอยู่ต่างประเทศเนี่ยเกิดสงครามกันเนี่ยก็เอาธรรมะทางพระพุทธศาสนา มาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขก็จะจบลงด้วยดีไม่ต้องมายิงมาฆ่ากัน หรือปัญหาถกเถียงกันทางทีวีเรื่องโน่นเรื่องนี้ต่างๆโดยในโลกออนไลน์ ก็สามารถเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแก้ไขได้ก็จะพบกับวิมุตติความหลุดพ้นความหลุดพ้นจากปัญหา ความหลุดพ้นจากความทุกข์อันเป็นหลักสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านทั้งหลายเวลามีปัญหาเกิดขึ้นให้เราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุเราจะแก้ปัญหาเราต้องแก้เหตุของมันนะเมื่อดับที่เหตุได้ผลมันก็ดับไปด้วย นี่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้วิธีแก้ปัญหาความทุกข์ในจิตในใจของเราอย่าปล่อยให้ความทุกข์ต่างๆมันคลายเฉยๆมันทรมานกว่าที่มันจะคลายแสดงว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาเลยอาศัยกาลเวลาอาศัยธรรมชาติ ช่วยแก้ช่วยเยียวยามันทุกข์ทรมานเหมือนกับเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยโรคบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้รักษาแต่ว่า ให้มันจางคายเชื้อโรคมันหายไปเองมันอ่อนกำลังลงเพราะร่างกายเราแข็งแรงแต่ว่ามันก็ทุกข์ทรมานกว่าที่มันจะหายอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นในจิตในใจเราให้ใช้ปัญญาพระพุทธองค์มาแก้ปัญหา ปัญหาก็จะหมดสิ้นไป เราก็จะปลอดโปร่งโล่งเย็นเป็นสุขเป็นคนไร้ปัญหาไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเมื่อไม่มีปัญหาแล้วก็จะมีปัญญาในการดำเนินชีวิตให้พบกับความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองต่อไปธรรมะสวัสดีเจริญพร